ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เฮาสิได้เดินทางกลับไปที่เมืองปากเซแล้ว เพราะว่าฝนเซาแล้ว <laughs> ตอนที่มาฝนก็นำ สามสี่ มื้อเมื่อก็บ่ได้นะคะน้ำขึ้น แต่ว่าตอนนี้น้ำมันก็บกลงแน่ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะทางเมื่อเป็นจั่งใดวะ <laughs> ต้องบันทึกไว้ต้องบันทึกไว้จักหน่อยมันสิวิดหน้าฝนแล้ว โอ้โห <laughs> ตกน้ำโซ่วะ <laughs> นี่เขาเพื่อนนี่วะ โอเค น้ำบกแล้วก็ขี้ตมแล้วเดะเป็นเหละ <laughs> ทางลงทาได้เนี่ย <laughs>
ทางลงก็บ่ให้เว้า
อืม แค่นี้แต่ว่าน้ำมันบกไว้นั่นแหละเนาะ ข้าวเดียวนึงก็ลงเลย แต่ว่าฝนตกก็ขึ้นไวคือกันเด้ <laughs> ขึ้นไวลงไวฮอดแล้ว <laughs> โอ้โห ไอ้ยา <laughs> คนเขาเพื่อนนี่เซียนเป็นเซียน <laughs> ตำหาตำห้าม <laughs> ฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้แค่นี้แต่ว่าน้ำมันยังสูงอยู่เนาะ มันย่างขึ้นสบาย บ่มื่นปานใดบ่มื่นปานใด บ่ได้มีสไลเดอร์ลงขี้ตมหรอก <laughs> แต่ละเทื่อมานี่สไลเดอร์ลงขี้ตม ข้ามมาฝากเบื้องนี้ด้วยความปลอดภัยเด้อ <laughs> บ่ตกขี้ตม <laughs> เพราะว่าน้ำมันยังบ่ทันได้บกลงแห้ง บกลงหน่อยหนึ่ง ฝนกำลังเซาตกเมื่อคืนนี้ก็เลยว่าฝ่าออกมา ย่านฝนตกลัด โอ้ย ขึ้นท่าน้ำนี่ก็ สุดยอดแล้ว <laughs> เมื่อย ทางขึ้นท่าลงท่านี่ยังบ่เมื่อยเท่าทางสิออกไปสู่เมืองปากเซ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งบ่ บ่รู้ว่าสิขี่รถเมื่อไหร่หรือบ่แต่ถ้าหม้องใดที่มันเปื้อนๆก็สิจูงเอาแหละ มาเที่ยวนี้โดนแหน่เพราะว่ามาแล้วติดฝนน่ะนะเออพายุเข้าก็เลยว่าได้อยู่บ้านนี่ สามสี่มื้อ แต่ว่าข้าวก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวดอกเดี๋ยวท่าพู้นแหละอีกสองสามอาทิตย์จั่งสิมาเกี่ยวข้าวเจ้าของ มาเที่ยวนี้ก็มาเกี่ยวข้าวรับจ้างก่อน <laughs> เกี่ยวข้าวรับจ้างก็ฝนตก รถจักรฝากอยู่เรือนเขาเจ้าไว้สงสัยเขาจะออกไปเกี่ยวข้าวเบิด <laughs> เงียบ โอ้สงสัยรถบ่ได้ติดโดน <laughs> ติดบ่ได้จ้อย อืมสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ เดี๋ยวถ้าคนผ่านทางมาให้เขาเจ้าติดให้หรือว่าแห้งบ่ถึงบ่สงสัยแห้งบ่ถึงเบรกก็บ่ดีแถมยังสิติดบ่ได้อีกพี่น้อง ยอมยอมยอมติดบ่ได้
ใครเบิ่งว่าน้ำมัน
ไขเบิ่งแล้วมีอยู่
มีอยู่เหรอ
อยู่ อ้าวติดให้แน่จ้ะ <laughs> ยันแห้งบ่ถึงบ่
น้ำมันบ่เข้าที่น้ำ
บ่จอดไว้เกาะกลางนี่โอ้ <laughs> ติดเอาแท้เอาว่า
เฮา เฮาเร่งบ่อัน
โอ้
บ่จะเร่งแห้งบ่มันก็บ่ขึ้น
โอ้ ต้องค่อยๆเร่งเนาะ โอ้
โอ้ยน้ำมันเพิ่นขาดเลย
แม่นบ่
อืม
รถมันเก่าหลายเบรกก็ยังบ่ดีค่ะยังสิออกเมื่อ
ค่ะมันบ่ค่อยขี่นะ
โอ้โดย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 
เหยียบ
น่าสิได้แล้วบัดนี้
น้ำมันบ่ออก
ไปไป
ฮะ
สิเมื่อติ โอเค
เด้งบ่ออกโดดจัง
เร่งบ่ออกว่ะ
อืม
มาแล้ว ได้กี่ต้น
จะมาจะมือมาจอไป
สี่มื้อ
โอ้แม่
อยู่ไส เออ มาเบิ่งเขา
โอ้
<laughs> เขาก็
นั่นกัน
โอ้ยหน้าสามไห้
โอ้
ได้แล้วเนาะ ขอบใจเด้อ <laughs> ขอบใจหลายๆโอ้ยโชคดีเด้อย่างมาเจอ
มาเอาหน่อไม้มาแกง
แม่นบ่
เออเพื่อนอ้ายเลย
โอ้แม่นบ่โอ้มาแต่ละเทื่อก็มาฝากเพิ่นอยู่นี่ติอืมแม่น
หมอ ออกมานั่งเกี่ยวข้าวเบิดผู้ลุงเพชรจอบเบิ่งอีเมียอยู่อีเมียเมื่อย
ประจำอ๋อ โอ้เพิ่นบ่สบายบ่
เออ
อ่าติดได้แล้วเจอเอื้อยเพิ่นว่า <laughs> เกือบบ่ได้เมื่อ
จักหน่อยจะออก
จักหน่อยจังออกเอื้อยเพิ่นว่าอุ่นเครื่องก่อน รถ อายืมอามาบ่ได้ขี่จักเทื่อ <laughs> รถเก่าแล้ว อืม เบรกก็บ่ค่อยดีปานใดเดะนี่ แตวไปบ่ได้ <laughs> น้ำมันยังท่วมทางอยู่ อืม เออสิได้ขี่เรือข้ามแล้วบัดทีนี้ <laughs> เออ เฮ้ย แต่ว่ามันก็มีทางอ้อมไปอยู่ ทางนั้นสิแม่นขี่รถขึ้นขัวอู่ อืม แต่ก่อนเคยย่างมาอยู่เนาะ คลิปก่อนๆ <laughs> เออย่างมาทางนั้น <sighs> คิดว่าน้ำมันบกแล้วนี่ อืม สิข้ามเบื้องนั่นบ่
มาที่ข้าม
เจ๊สิข้ามได้เลิกกี่บ่น่ะ
ข้ามได้ จักแล้วเคยมา
อย่าหน้ามันเดิก เอารถนี่บ่ข้าม มาทางนี้บ่คุณครับ ทางไหนพูดทางครัวพุ่นเนาะ
ทางขวา ข้ามได้วะ
ข้ามบ่ได้เด้อ
ทางกับเปิดนี่นะมันสิตาย
เลิกๆเลย ทางครัวมันเปื้อนแห้งบ่
เช็คแล้วถามคน
ยากคนได้ค่ะ
ยากบ่
มันสิข้ามได้บ่ได้อยู่ เขามาส่ง
ไปลงไปยังเบิ่งถ้าเจ้าขามไรข่อยสิขามนำ
ที่ร้อยอยู่บ่หู ด้านหน้า
ว้าว
อย่างนั้น
โอ้ยอยากหนาว เอาขามมาบ่ได้เนาะมันเลิกอยู่ <laughs> กลับไปทาง
มันบ่ถ่วมโตออกไปแล้ว
คุณเล็กกลับไปทางนี้เนาะ โอ้ เลี้ยวเบิ่งแต่ทางบ่ <laughs> พออยากสลบตายนะคะ อืม <sighs> ทางนี้แหละทางที่เฮาย่างมาคลิปก่อน มันสิมีขัวอูแล้วก็มีขัวใหม่ <sighs> ผ่านหลายลานอยู่แต่ว่าต้องผ่านลานตุ่มนี่ไปก่อนลานตุ่มนี่โอ้ <laughs> ขี่รถลงไปนี่ทุลักทุเลนะหัวฟัดหัวแฟงนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวเฮาสิขี่รถข้ามไปก่อนเนาะ ย่านฝนตกลงมาคันฝนตกลงมานี่ก็หนักหน่วงอีก <sighs> ผ่านขี้ตมมาได้แล้วเด้อบ่มีลมบ่ <laughs> แต่ว่าตอนนี้กำลังสิขี่รถจักรเข้าขัวอู่ อยากสิบอกว่าตั้งแต่เกิดมายังบ่ทันได้เคยขี่รถเข้าขัวอู่จักเทื่อ <laughs> บ่รู้ว่าสิใจเด็ดพอหรือบ่เพราะว่าเป็นคนแบบย้านมันโยกเยกโยกเยกหั้นนะ <laughs> คันย่างก็พอว่าดอก เทิงรถนำนี่ย้านครึงรถบ่ได้มาเจอขี้ตมอยู่นี่หนักกว่าขัวอู่อีก อู้ <laughs> ผ่าน KhouanXai ไปก็ฮอดเมืองปากเซแล้วบัดทีนี้ <laughs> เออมันก็บ่ไกลบ่ไกลดอกทางที่เข้าไปบ้านน่ะ ประมาณสองกิโลนี่แหละ แต่ว่าทางไปมัน นั่นแหละ <laughs> คือที่เห็นนั่นแหละ เฮ้ยสบายแล้วบัดนี้สบายแล้ว <laughs> ออกมาตั้งแต่แปดโมงซ้ำมาฮอดนี่ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงเออนักเรียนเขาเจ้าก็เลิกโรงเรียน <laughs> อีหลากอีเหลือหมู่เฮ้ยเนาะนั่งพักก่อนจักหน่อยจั่งสิขี่ข้ามขัวแล้วก็ออกเมือเลย อืม ตอนที่เรามาหั้นมาทางเบื้องที่น้ำมันท่วมหั้นนี่ ตอนมาหั้นน้ำยังบ่ทันมี แต่ว่าก็ทางก็มื่นจั่งซี้แหละ มื่นเอาแท้เอาว่า <laughs> แต่ตอนที่ออกมาน้ำมันพัดท่วม อืม เพราะว่าฝนตกเดะช่วงสองสามมื้อฝนตกแรง ตกรินตลอด น้ำมันก็เลยขึ้น ถ้าน้ำมันท่วมเบื้องนั้นเขาเจ้าก็มาเที่ยวเบื้องนี้ เพราะว่ามันมีขัวอู่แล้วก็ขัวใหม่มันสูง น้ำบ่ท่วม โอ้โฮ เอาโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ปิดไว้เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเพราะว่าสิได้เดินทางกลับปากเซแล้ว มาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆนะว่าทางออกมาจากบ้านแล้วก็เข้าไปบ้านเป็นแนวใด <laughs> บ๊ายบายไปแล้ว